สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พวกเราเสือร้องไห้จะมาเล่นเกมใหม่แกะกล่องนะครับเกมนั้นชื่อว่า
The Crew สองครับ
ซึ่งแน่นอนฟังจากชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นเกมเกี่ยวกับการสอนหนังสือนะครับผม The Crew สอนครับ
เอ่อแปลว่าเออเกมการแข่งนะครับพอที่ภาคสองละ
อ๋อ
การเกี่ยวกับความเร็วความเร็ว
ซึ่งจะมีการขับทั้งหมดสี่แบบครับนั่นก็คือ
รถยนต์เรือไวมอเตอร์ไซค์เครื่องบิน
สมมติวันนี้อยากเล่นเกมขับรถเกมนี้ก็มีเลย
มี
อยากขับเรือก็
มี
เครื่องบิน
มี
รถถัง
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มีรถถัง
และไม่น่าพูดถึงด้วย
อ๋อ
ครับผม
จะเป็นไงนั้นนะครับไปเล่นกันเลยดีกว่าไป
สาม สอง หนึ่ง
ไป ผมไม่มาเล่นเลยนะผมบอกก่อนนะเฮ้ยเกมสวยมากเลยอ่ะชนได้ทุกอย่างเลยครับเนี่ย
อู้แล้ว floodway ตรงนี้นี่คือเหมือนที่อเมริกาเลยนะ
คือ detail เขาดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแสงแดดแสงแดดแสงแดดสวยงาม
เฮ้ยผมไปทางของผมตลอดเลยอ่ะผมไปได้เรื่อยๆเลยอ่ะ
แมปมันกว้างนะมันไม่ได้ไม่ได้ fix ว่าเราต้องแบบวิ่งตาม route อะเนาะ
ใช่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 
ไม่ได้วิ่งตาม route ก็ไม่ชนะนะ
โอ้
โอ้
นี่คืออะไรอ่ะ follower คืออะไรอ่ะ
คือในเกมนี้เวลาคุณแข่งใช่ไหมมันเหมือนแบบว่าคุณเป็นนักแข่งอ่ะคุณก็จะมีแบบแฟนๆที่ชอบการขับขี่ของคุณเข้ามาเป็นแฟนคุณอ๋อ
เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วง free drive นะครับคุณสามารถขับไปตรงไหนของเมืองก็ได้ทุกที่เลยนะครับและเวลาคุณขับ free driving อย่างนี้นะครับนี่คือรถของผม นี่คุณเห็นเมืองไหมฮะนี่คือเมืองจริงๆที่คุณขับไปได้ทุกที่ฟรีจริงๆแล้วไม่ได้แค่นี้นะครับดูฮะถอยออกมานี่คือขับได้ทั้ง แอล เอ นะครับแล้วแม้กระทั่งคุณขับได้ทั้งอเมริกาเลยตั้งแต่ตะวันตกสู่ตะวันออกไปถึงนิวยอร์กนะครับคุณอยากขับตรงไหนก็ขับนี่ฮะมีรถวิ่งอยู่คุณเห็นไหมฮะเขาก็มีทำถนนที่ข้ามรัฐด้วยคุณมีเวลากับเพื่อนเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงขับเล่นกันไปเลยครับผม
ซึ่งเรื่องจริงขับได้นานๆจริงๆผมดูฝรั่งที่เขารีวิวเกมนี้เขาขับตั้งแต่เขาไม่มีหนวดเลยนะเขาขับจนหนวดถึงเข่าอ่ะ เขานั่งแล้วเอาเข่าเกยขึ้นมาอย่างนี้ แล้วบรรยากาศนี่สมจริงเลยมองซ้ายเจอโอบามา มองขวาเจอสตีฟจ็อบส์ มองไปรอบๆเจอทำเนียบขาว มองดูสาวๆโอ้โหใส่บิกินี่
แล้วไม่ได้มีแค่รถอย่างเดียวมีหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนจากรถไปลองขับอย่างอื่นกันดูดีกว่าไป
อุ้ยนี่เราจะขับเครื่องบินกันแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยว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 สองคนทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี่คืออะไรฤดูผสมพันธุ์ของเครื่องบินเหรอ
เอาละครับ
มีแล้วครับงัดขึ้นครับฟู
เออขึ้นลง
อ๋อต้องโอ้ ชนต้นไม้
ควงเครื่องควงเครื่องดิ่งพื้นลงไป งัดขึ้น
ไม่สนใจบวก
ว้าว
สองพันหนึ่งร้อยว่ะเฮ้ย เฮ้ยพรุ่งนี้ไปสอบเป็นนักบินเลย
นี่คือเราสามารถบินได้ทั่วอเมริกาด้วยเครื่องบินอย่างนี้เหรอเนี่ย
จริงเหรอครับนี่เราเราบินไปถึงนิวยอร์กได้ไหมฮะ
ได้ครับพอเราเล่นผ่านด่านหนึ่งไปเนี่ยเขาก็เหมือนว่าจะให้แผนที่ให้เรามาแข่งกับเพื่อนๆได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเกมนี้คือถ้าคุณ free drive อยู่คุณจะเปลี่ยนเป็นรถเป็นเรือหรือเครื่องบินได้เลย
โอ้ my god
แปลงร่างได้ เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะทีกลางคืนอ่ะ
ผมอยากชวนแฟนมาขับเรืออีกอันนี้เล่นเลยอ่ะสวยพี่สวยสวยพี่สวยเรือสำราญ เรือสำราญคุณเรือสำราญแล้วแจ็คผมเห็นแจ็คแล้ว
คุณเห็นแจ็คเหรอผมเห็นแหม่มว่ะ
เอาแล้วเอาไปกงกงกง
แล้วจังหวะนี้ลูกเจ้าแม่ธรณีลูกเจ้าแม่ธรณีบินขึ้นมาในร่องน้ำด้านซ้ายลูกเจ้าแม่ธรณียังกระโดดอยู่ตามในระดับที่แปดลูกเจ้าแม่ธรณีตามใจตีไปตีไปขึ้นมาในร่องน้ำสีเหลืองร่องน้ำสีน้ำเงินลูกเจ้าแม่ธรณีนี่ลูกเจ้าพ่อธรพีอย่าถามอย่าถามเหนื่อย
ไอ้
ไล่ขึ้นมาในร่องน้ำทางเหนือ
ผมนี่ลูกประมงอ่ะเอาตรงอ่ะ
ผมเป็นพวกผีทะเลไง
และนี่คือโหมดถ่ายรูปนะครับ คุณกดถ่ายรูปได้ แล้วก็อัปโหลดไปที่เว็บไซต์ของเกม The Crew สอง ครับ ปรากฏว่ามีคนมาช่วยโหวตคุณเนี่ยจนได้ที่หนึ่ง คุณจะได้ไปเที่ยวอเมริกาตรงที่ที่คุณถ่ายรูปฟรี แถมจะมีนักแข่งรถชื่อดังเนี่ยพาคุณไปสู่จุดที่คุณอยากถ่ายรูปตรงนั้นเลย เท่านั้นไม่พออีก ห้า อันดับรองมาครับ คุณจะได้เกม The Crew สอง ที่เป็น Gold Edition เอาไปเล่นด้วย ซึ่งมีมูลค่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์
อ้าวไปแล้วเว้ย
ครับและนี่คือเกม The Crew สอง นะครับ ที่วันนี้พวกเรามาลองเล่นกันดูครับ สนุกมาก ๆ ทั้งขับรถ ขับเครื่องบิน ขับเรือ โอ้สารพัดขับนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ The Crew สอง กำลังมี Open Beta ให้เล่นกันแล้วฟรี ๆ ครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ สามารถเล่นได้ถึง สามโมงเย็นครับ
ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ พี ซี นะครับผมหรือว่าจะเป็น
ครับ
Xbox และ PlayStation โฟร์
ครับผม
ครับ
นี่คือมีอะไรที่ต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นี่คือโหลดเล่นได้เลยใช่ตู้เย็นที่บ้าน
ใช่ครับ ได้ครับ
ไมโครเวฟได้
ได้ครับ
ไปกันใหญ่แล้วสมอง
อย่าลืมนะครับ ไปลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดู The Crew สอง